สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ต้นโพธิ์ประจำโรงเรียนบ้านผักกาดหญ้าโรตารี่อุทิศนะคะ อายุประมาณ 200 ปีได้นะคะ ได้ล้มลงมาในวันที่ 26 กันยายน พุทธศักราช 2566 นะคะ ตั้งแต่ดิฉันเกิดมา ดิฉันก็เห็นแล้วนะคะ วันนี้เป็นล้มนะคะ ยายจักปีเหรอ
100 กว่าแล้ว
100 กว่าเลยเนาะ
เออ 100 ยายแก้วแล้ว
หนูเกิดมาหนูก็เห็น
โอ้ย มันก็เกิด
ต้นโพธิ์เฮามันโคน โคนต้นหนึ่ง เออ ต้นเนี่ย ต้นข้างทาง ต้นทาง มันตกลงมาข้างทางค่ะ เออ